ชนคนเหรอ ฮะ เฮ้ยอูไม่ต้องลงนะลูก มาไปช่วยเขาก่อนนะ
ขอให้พี่เอากระเป๋าให้หนูได้ไหมคะอยู่ข้างล่างนั้นค่ะ
เอาไม่ได้อ่ะมันเอาไม่ได้อ่ะเดี๋ยวโทรเรียกตำรวจให้นี่ไงนี่ไงมาแล้ว รอก่อนนะ รถอะไรอ่ะ
นั่งก่อนนั่งก่อนน้องนั่งก่อน น้องนั่งก่อน
อุ้ยนั่งก่อนนั่งลงก่อนค่ะ
โอ้ยอยากได้โทรศัพท์ขอบคุณค่ะ
มันเอาไม่ได้อ่ะ
ติดต่อทางบ้าน
ได้เดี๋ยวพี่แป๊บนึงโทรศัพท์ ฮะ จะช่วยยังไงอ่ะ อุ้ย
ออกมาหมดยังนะ เอาหาที่เลย
อุ้ยทำไงดีอ่ะพี่น่ากลัวมากเลยอ่ะ ขนลุก พี่มีคน
ลงมาไหม
พี่มีคน เขาโทรกันหมดแล้วนะคะพี่มีคน ด้วยอ่ะ แล้วทุกคนเจ็บเต็มเลยอ่ะ
โอ้ยต้นไม้ทั้งต้นเลยอ่ะ
ขนลุกมากเลยอ่ะ แล้วจะช่วยเขายังไงก็ไม่รู้